ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมบอยเศรษฐีนาคราชอีกแล้วนะครับ อย่าเพิ่งปิดหนีกันไปไหนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูที่สวยๆนะครับ อยู่กลางหุบเขาเลย นี่หุบเขาอยู่ข้างหน้านะ ติดถนนลาดยางด้วยนะ ติดหมู่บ้านด้วย ที่เห็นนี่แปลงนี้นะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะครับ สี่ไร่พอดีเป๊ะเลยโฉนดครุฑแดงเนี่ยอยู่ท่ามกลางหุบเขานะครับ มีบ้านเรือนเยอะแยะเลย สี่ไร่เนี่ยขายยกแปลงนะโฉนดครุฑแดงด้วยนะ ไม่ใช่สปกไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ ที่ที่ไถดินอยู่ทั้งหมดเนี่ยโล่งๆเนี่ยนะ ยกแปลง หนึ่งจุดสองห้า ล้าน ยกแปลงนะครับ หนึ่งจุดสองห้า ล้าน อ่า ข้างหลังเนี่ยกว้างเนี่ยที่ไถดินเนี่ยก็ประมาณสักเกือบสักสามสิบเกือบสี่สิบเมตรอ่ะเนี่ยนะ แต่ข้างหน้านี้จะแคบนิดนึงนะฮะ ตามผมมาแล้วกัน ผมอยู่ที่อำเภออู่ทองนะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณสักร้อย ร้อยยี่สิบกิโลนะครับ เป็นอีกหนึ่งแปลงนะนะที่สามารถมาซื้อปลูกบ้านได้นะครับ มาทำตามความฝันของหลาย ๆ ท่านได้นะครับทำไร่นาสวนเกษตรได้ จุดเด่นของแปลงนี้นะ วันนี้เข้าเรื่องไวจังเลยผม ไม่อารัมภบทเยอะ คืออยู่ติดถนนนะครับลาดยางนะ อยู่ใกล้วิวหุบเขาอย่างนี้เลย ข้างหน้าคือหุบเขาเลยนะครับ แล้วก็น้ำไฟพร้อม เห็นไหมมีแท้งน้ำมีอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ แล้วก็มีบ้านเรือนอยู่ใกล้ๆด้วยนะครับ ทางเข้าเนี่ยอาจไปถึงถนนใหญ่เนี่ยก็อาจจะดูไกลนิดนึงแต่เป็นลาดยางทั้งหมดนะ ก็ตกประมาณสัก หกเจ็ด กิโลนะครับ เข้ามาเป็นตามหุบเขาอะนะครับ ก็ไม่ไม่ไกลอะไรมากนะครับ ห่างจากกรุงเทพอย่างที่บอกนะครับ ขับรถประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ถึง อ่ะ เราไปดูขอบเขตกันคร่าวๆ ดินเป็นดิน เรียกว่าดินดำอ่ะ ดินดำผสม อ่าทรายนิดหน่อยนะครับ จะมีกรวดบ้างนะ แปลงนี้จะมีกรวดกรวดอยู่บ้างนะครับ เราเอาข้อมูลตรงๆกันมาคุยนะครับ แปลงนี้ข้อเสียเหรอ ผมมองมีแค่ข้อเดียวคือ มันไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้า ข้างหน้าเนี่ยจะแคบกว่าข้างหลัง เอ่อ คล้ายๆตัว L อ่ะนะครับ คล้ายๆตัว P อ่ะ ถ้าเป็นภาษาแบบไม่ต้องรักษาน้ำใจกันเลย คล้ายๆมีด มีดอิโต้อ่ะ คล้ายๆอย่างนั้นอ่ะ เออ นะครับ บางคนผมไปพูดว่ามีดอิโต้อย่างเงี้ย โอ้โห กลัวที่ไม่ดี กลัวฮวงจุ้ยไม่ดีต่างๆ ก็คือข้างหน้าเนี่ยประมาณสิบกว่าเมตรติดถนนนะนะ สิบห้าเมตรได้ แต่ข้างหลังเกือบ เกือบสองเท่ากว่า สามสิบกว่าเมตรได้นะครับ อันนี้คือข้อมูลจำเพาะ ไป เราไปดูกัน หันหน้านะครับ หันหน้าเนี่ย จากที่ผมยืนเนี่ยนะ ที่จริงๆของเรานี่หมดเลยนะ หมดเลย ที่สีเขียวๆไม่ใช่นะครับ หมดเลย ที่กำลังปลูกมันสำปะหลังนี่แหละ อ่า นี่เขาเรียกว่ามันสำปะหลังชักล่องเนี่ยนะ หันหน้าอย่างเงี้ยคือตะวันออกนะครับ ตะวันออกนะครับ กลางคืนนี่แสงจันทร์ก็ขึ้นตรงนี้นะ ผมเคยผ่านมานะครับ ไป เราไปดูเส้นหลังกันก่อนว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ที่อุ่นใจได้เลยคือมีโฉนดอะซื้อแล้วเอาโฉนดกลับบ้านได้นะครับ เดี๋ยวหลายคนไม่คิดว่า เอ๊ะ เป็นสปกหรือเปล่า เป็นที่อะไรหรือเปล่า ไม่ใช่ครับ ครุฑแดงนี่แหละฮะ ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง ไป เราไปดูกัน รอบข้างเราก็จะปลูกด้วยมันสำปะหลัง ข้าวโพด และก็อ้อยนะครับ ไป เราเดินไป ดินเนี่ย มัน มันเป็นดินดำอ่ะ ดินดำอะฮะ แต่มันมีเม็ดกรวดผสมบ้างนะครับ พูดยากนะฮะ เรียกยาก เนี่ย ที่ธงแดงๆเนี่ย อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมพาไปเดินดูครับ อันนี้ผมอยู่ข้างหลังนะ เดี๋ยวเดินพาไปข้างหน้า ผมต้องบอกว่าต้องใจเย็นๆนะครับ นี่ให้ดูหลักเลย เนี่ยนะฮะ เนี่ย อ่า ตรงนี้นะผมยืนตรงนี้นะไปถึงถนนนะเกือบสองร้อยเมตรนะครับสี่ไร่พอดีเป๊ะนะเกือบสองร้อยเมตร เนี่ยให้ดูวิวหุบเขาก่อน ถ้ามันมีต้นไม้มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ เขียวขจีเลยเนี่ย อันนั้นเป็นโรง โรงเลี้ยงไก่นะ ไม่ใช่โรงเชือดนะครับโรงเลี้ยงไก่นะครับแต่ไม่มีกลิ่นนะ ไปถึงหลักตรงนู้น คือดูง่ายๆเลยไอ้ที่เราทั้งหมดเนี่ยนะเนี่ยข้างหลังเนี่ยแล้วมีบ้านคนอื่นที่คนอื่นมาอยู่ตรงตรงหน่อยนึงอะเนี่ยมันถึงเป็นรูปตัว L รูปตัว P รูปไม้อ่ามีดอิโต้อะไรอย่างนี้แหละไม่งั้นมันก็เต็มพื้นที่นะครับ ไปเดี๋ยวผมพาเดินไปดูวันนี้ผมรีวิวสิบแปดนะครับมิถุนายนแดดไม่มีนะครับ ดินอย่างเงี้ยนะเวลาเดินเนี่ยยวบเลยอะจมเลยเพราะว่าดินมันฟูนะครับดินมันยังไม่แน่นเขาพรวนไว้เขาไถไว้ ไปไปดูด้านนี้กันก่อน ดูง่ายไงเนี่ยป่าข้าวโพดทั้งนั้นละฮะที่เห็นเนี่ย อันนู้นคือป่าสักต้นสักนะครับ อันนี้คืออ้อย ของเราคือมันสำปะหลังข้างๆก็คือมันสำปะหลังนะครับใครที่ชอบวิวหุบเขาอ่ะซื้อปลูกป่านี่เหมาะ โหสี่ไร่นะครับไร่ละสามแสนกว่าบาทเองนะครับหมดนี่ หนึ่งจุดสองห้าล้านนะครับพร้อมโอนพร้อมรังวัด ไป <coughs> ไปดูด้านนี้กัน สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เจ็ด ห้า สอง ศูนย์ เก้านะครับ add ไลน์เปลี่ยนผมเบอร์ผมเปลี่ยน add ไลน์นิดนึงนะไลน์ ไลน์ปกติเต็มนะครับพิมพ์เครื่องหมาย at sign นะ S I B O Y เลขแปดนะครับนะฮะไลน์ผม S I B O Y เลขแปด หลักมันอยู่ตรงนี้ นี่อยู่ตรงนี้แหละอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้เนี่ยเขาปักธงไว้ให้เห็นไหม เนี่ย เจ้าของมาปักไว้ให้ อ่าตรงไปเลยนะครับตรงไปเลยไฟฟ้าก็มานะไฟฟ้าก็มาด้านข้างที่ นะครับเนี่ยอันนี้เขาปลูกข้าวโพด เขาลูกนี้ยาวเกือบสิบ สิบกิโลเลยนะ อ่าเนี่ยเห็นไหม นี่คือด้านหลังนะไปไปด้านหน้ากัน ดูที่ต้องดูให้ละเอียดครับ ปลูกป่าได้นะน้ำไม่ท่วมนะครับแถวนี้น้ำไม่ท่วมสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณสี่สิบห้า สี่สิบห้าเมตรนะครับผมจับเครื่องมือวัดมานะครับ เนี่ยด้านหลังนี่ก็กว้างประมาณสามสิบเมตรนะฮะ ประมาณนะ อ่าไปเดี๋ยวผมเดินออกเส้นข้างหน้ากัน เนี่ยลองดูดิตรงนี้มันจะไม่ค่อยเป็นมีกรวดหรอกมันมีกรวดอยู่ตรงนู้นเพราะเขาไถกลับหน้าดินไง กรวดมันก็เลยฟูขึ้นมาลอยขึ้นมานะครับ คำว่ากรวดมันเป็นอย่างนี้ หินก็เล็กๆอ่ะ เนี่ย เนี่ยเนี่ยนะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย อ่าดูดิมันมีมันมีปนบ้างนะครับผมจะไปบอกว่าดินบริสุทธิ์ดินร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ใช่อ่ะมันมีหินกรวดมาบ้าง ธรรมดาของพื้นที่ในแถวเนี้ยฮะใกล้ภูเขาก็จะเป็นอย่างนี้แหละแต่มันไม่ใช่ลูกรังนะ กรวดก็คือกรวดอ่ะกรวดสีขาวอะครับ อ่ะไปเดินออกไปกันเรื่อยๆอันนี้ด้านท้ายให้มองให้มองภูเขาไว้ก่อน ใครมาอยู่ด้านท้ายนะสมมติถ้ามาปลูกบ้านตรงนี้นะท่านทำถนนเข้าสบายๆเลย เนี่ย เรามาปลูกบ้านตรงนี้จะได้วิวอย่างนี้เลยนะ ถ้าอยู่ใกล้ภูเขายิ่งอยู่ใกล้ยิ่งไม่เห็นน่ะ จะไปเห็นได้ยังไงใช่ไหมเรามันบัง ถ้าปลูกบ้านผมเนี้ยเนี่ยปลูกอยู่ตรงกลางๆเนี่ยหรืออยู่ตรง เนี่ยตรงเนี้ยมันจะมีมีความสุขมากกว่านะครับไอ้ส่วนที่มันแคบๆก็ให้เป็นถนนทางเข้ามา ไปเราเดินกันดูไปเรื่อยๆนี่นะมองตรงนี้ก็เห็นนะเห็นหลังคาไหม มันมีข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือเข้ามาเนี่ยมันหลายกิโลหน่อยละกัน แต่ขับรถประมาณไม่ถึงไม่ถึงสิบนาทีก็ถึงแล้วครับจากถนนใหญ่เข้ามานะ เราจะเข้ามาดูวิวหุบเขามันจะเข้ามาง่ายๆมันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ดูไกลๆดิ หุบเขาสลับซับซ้อน เนี่ยนะครับได้ขนาดนี้เลยใน สี่ไร่อะนะ ตามสัดส่วนนะครับ ไปเป็นทางเลือกนะฮะแปลงนี้ไม่ดีๆที่สุดเป็นแค่ทางเลือก อันนี้เขาเพิ่งปลูกมัน เนี่ยตอนนี้เราเป็นมันต้นน้อยนะครับอีกสักแป๊บนึงจะเป็นมันต้นอย่างนี้ ต้นใหญ่ขึ้นนะครับ เนี่ยพอมัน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 ต้นใหญ่แล้วมันจะรีวิวไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก ชี้ไปตรงไหนก็งงไปหมดอ่ะเนี่ยให้ดูตัวอย่างข้างๆเห็นไหม ของเรามันเพิ่งไถ ไปไปดูข้างหน้ากัน ไฟฟ้าอย่างที่บอกเลาะมาเลยนะครับประปามีครับ ประปาหมู่บ้านอ่ะประปาหมู่บ้านก็พูดแบบภาษาไม่ต้องรักษาน้ำใจคือบาดาลนั่นแหละ นะครับแล้วมาจ่ายจ่ายกันแค่นั้นเอง ไม่ใช่ประปาส่วนภูมิภาคหรอกภูมิภาคไม่ค่อยมีหรอกครับแถวนี้ ไปเดินไป ได้ยินเสียงไหมกระแตแต้แวด ตรงนี้มันเป็นโรงโรงเลี้ยงไก่นะฮะอย่างที่ผมบอกนะครับแต่มันไม่มีกลิ่นหรอก มันไม่เหมือนโรงเลี้ยงหมูไก่กลิ่นไม่เยอะ ไม่เงียบดีครับ หลายท่านถามว่าเอาแล้ว มาปลูกพืชพันธุ์การเกษตรเอาน้ำจากไหนล่ะสองอย่างครับ เนี่ย เห็นไหมเขาเดินท่อ พี อี นะครับก็คือน้ำจากใต้ดินน่ะขุดบ่อได้เก็บน้ำได้นะฮะขับมาท่านจะเห็นว่าเขาขุดบ่อกันเยอะแล้วก็น้ำจากบนฟ้าคือน้ำฝนนั่นเองนะครับ ประปาไม่มีหรอกประปาหมายความว่าประปามาลดไม่คุ้มหรอกนะครับแล้วก็น้ำคลองไม่มีนะฮะแม่น้ำไม่มีผ่าน ที่อู่ทองนี่จะเป็นสภาพนี้นะครับ เนี่ยที่มีเว้าบ้านคนอื่นน่ะเขาจะมากั้นอยู่ตรงนี้หน่อยเดียวนะครับ ไปเราเดินไปดูถนนกัน นี่เดินนี่ก็ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย ขนาดอากาศอย่างเงี้ยนะ หุบเขายังอยู่กับเรานะครับ หุบเขายังไม่ไปไหน ไปเดินไปเรื่อยๆจนถึงถนนนะครับจะแสดงให้เห็นถนน ไฟสามเฟสผ่านข้างหน้าเลยนะ อ่ะไปเดี๋ยวตรงนี้เริ่มแคบแล้ว ส่วนที่พวกในในเฟรมกล้องนี้ยังเต็มๆอยู่นะแต่พอถึงบ้านแล้วจะแคบแล้ว เดี๋ยวผมกลับตัวให้ถึงตรงนั้นก่อน กล้องจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะว่าพื้นดินไม่เรียบเลย หมุนตัวซะหน่อยดีกว่าเดี๋ยวไม่เห็น อ่ะเห็นไหมฮะ จุดเริ่มต้นที่ผมเริ่มตอนแรกอ่ะ อ่าไป ซูมดินสักหน่อยหนึ่งอ่ะ เห็นไหมที่บอกมีก้นกรวดอ่ะ กรวดจะลอยขึ้นมาเลย ฝนเริ่มตกหนักแล้วครับแถวนี้ ราคาก็เบาๆอะครับ อันนี้ถ้าใครจะไปกู้นี่มันก็ก็ไปดูนะอาจจะกู้ยากนิดนึงพื้นที่เปล่านะครับ เนี่ยมันจะเริ่มหักตรงนี้เห็นไหม อย่าจากตรงนู้นนะ มาตรงเนี้ยตรงนี้จะเริ่มแคบแล้วเห็นไหม แคบตรงนี้ประมาณสักสิบห้าเมตรได้ไม่ถึงดีฮะสิบกว่าเมตรอ่ะ นี่มีบ้านคนด้วยนะมีเด็กนอนเปอยู่ด้วย เนี่ยเราก็จะเลาะไปเรื่อยๆ นี่ก็จะเลาะไป เด็กก็ถามใครอ่ะ เขาเห็นผมไง ผมก็ไม่รู้จะตอบว่าใครอ่ะ <laughs> นี่มีบ้านคนนะครับ อ่ะเนี่ยตรงนี้จะแคบ เห็นไหมจะแคบลงไปเรื่อยๆจะมีบ้านคนอยู่ตลอด เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมตรงนี้มีบ้านคนหนาแน่นเลยไหมแต่ป่ามันบังเห็นไหมฮะ ภูเขาจะลูกเล็กลงไปเรื่อยๆละ เดี๋ยวผมหมุนตัวนิดนึง นี่มีบ้านคนอยู่ทุกคนนะครับ เห็นไหมฮะตรงนี้คือเป็นส่วนที่แคบ บางคนก็เรียกว่าทรงด้ามขวานบางคนก็เรียกทรงมีดอีโต้บางคนก็เรียกหยาบๆหน่อยแม่ทรงบังตอบางคนก็เรียกว่าทรงตัว พี ตัว แอล เอาง่ายๆอ่ะติดถนนมันแคบอ่ะข้างหลังมันกว้างแค่นั้นเอง มีหมาด้วยมีหมาด้วย ไปเรารีบเดินไปให้พ้นพ้น พ้นดงหมา เนี่ยตอนนี้ถนนกว้าง เราจะเอามาทำทางเข้าตรงนี้ก็ได้นะแต่ผมแนะนำให้ไปปลูกบ้านข้างหลังอ่ะ มันจะโอเคกว่าครับ เนี่ย แทงน้ำอันนั้นเป็นของโรงงานเขานะครับ โรงเลี้ยงไก่ โรงเลี้ยงไก่นั่นใช้น้ำเยอะครับไก่กินน้ำตลอดเวลา นี่มันถึงตรงนี้ละ เดี๋ยวค่อยกลับหลัง ว้าว เน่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  กะจะย่องมาเลยกะจะย่องมาเลย เนี่ยนะฮะ หลักจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่หลักเห็นไหม หลักจะไปอยู่ตรงนู้นตรงริมรั้ว เมื่อกี้ <laughs> เอาไม้ถือกล้องเตรียมเตรียมป้องกันตัว เนี่ยครับ ไฟทางมีตลอดนะ นี่คือด้านหน้า อ่ะนี่ครับ ตรงไปก็เป็นเข้าหมู่บ้านไปเรื่อยๆนะครับภูเขายังอยู่กับเรานะครับ ภูเขายังอยู่กับเราตลอด อ่ะเดี๋ยวผมเดินไปตรงนู้นเรื่อยๆมันไม่กัดหรอกครับแต่อย่าไปไว้ใจ เนี่ยนะฮะ ออกมาข้างนอกก็จะเป็นอย่างเงี้ย ไฟสามเฟสเลยนะครับเห็นไหมมีบ้านเรือนมีอะไรต่างๆนะครับ พอมันมันโตแล้วมันจะมองไม่เห็นเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ย อ่ะเดี๋ยวให้ดูหมู่บ้าน แทงน้ำอันนี้เป็นของหมู่บ้านนะครับ อ่ะให้ดู มีบ้านเรือนคนอยู่เรื่อยๆมีร้านขายของด้วย เนี่ย อันนี้ก็จะคล้ายๆเรา เนี่ยแต่เขาเป็นผืนสี่เหลี่ยมดินจริงๆก็เป็นดินอย่างเงี้ย แต่เวลาเขากลับหน้าดินมันก็เวลาฝนตกใช่ไหมหินมันก็จะจะอยู่กับที่แต่ดินก็จะค่อยๆไปทำให้หินมันลอยไงเขาเรียกว่าหินลอยนะครับกรวดลอย น้ำไม่ขาดน้ำไม่ท่วมนะครับ ส่วนฝั่งตรงข้ามเขาก็จะต่ำๆกว่าถนนนิดนึง เนี่ยมันได้วิวภูเขาอะผมบอกแล้วพอมาใกล้ภูเขามันจะไม่สวย จุดเสียผมมองสองจุด จุดที่หนึ่งคือทางเข้ามันเป็นแคบๆข้างหลังมันกว้างข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือรับได้ไหมรับได้ไหมคือ มันเป็นถนนลาดยางก็จริงอะแต่อีกประมาณเกือบ หกเจ็ด กิโลถึงจะขึ้นถนนใหญ่อะสายเมนอะเออมันจะเป็นอย่างนี้อันนี้ห่างจากกรุงเทพประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบโลอย่างที่บอกนะครับ ห่างจากเอ่อ อำเภออู่ทองประมาณยี่สิบกว่ากิโลนะครับห่างจากกรุงเทพก็ประมาณร้อย ร้อยยี่สิบสุพรรณก็ประมาณห้าสิบกิโลนะครับนี่คือข้อมูลโดยสังเขปนะ อ่ะโอเคฝากไว้ด้วยเผื่อใครชอบแปลงนี้นะครับบรรยากาศดีๆนะครับแต่ เอ่อเป็นตัวประกอบในการตัดสินใจแล้วกันมีดีมีเสียนะครับ นะครับแต่ดีมากกว่าเสียนะนะครับรับได้ก็ลองดูนะครับสี่ไร่ หนึ่งจุดสองห้า ล้านโฉนดคุดแดง อ่ะโอเควันนี้ผมบอยเศรษฐีนาคราชขอกราบลานะยังไงเดี๋ยวพาไปชมอีกหลายแปลงถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกันให้กำลังใจกันด้วยแล้วกันนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับ